สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเอง MurasakiKC นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น Midnight Sushi กันนะฮะ เอ้ย ใช่ปะ Sinister Sushi นะครับก็ เป็นจากค่ายเอ่อ Midnight ของ Roblox นะ ไม่ไม่ไม่ก็คือค่าย Midnight นั่นแหละมาเขาทำเอ่อ map อีก map นึงมา <gasps> พระเจ้า จริงๆอ่ะผมอัดเกมเกมหนึ่งไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เสียงมันดังเกินเสียงทะเลอ่ะมันเป็นมันเป็นเกมแบบ นั่งเรือแหละเป็นเกมผีแหละอยู่บนเรือแล้วเหมือนเสียงทะเลมันดังมาก ผมก็เลยไม่สามารถอัดได้นะฮะ ก็เลยมาอัดใหม่ เพราะงั้นคุณจะได้เสียงผมเปื่อยมากๆนิดนึงเพราะเพราะว่าคอคือไปหมดแล้วไงหนึ่งชั่วโมงอ่ะคือระเบิดละ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะรอผู้เล่นนะฮะ รอดีปะ หรือเล่นเลยดี ผมว่ารอดีกว่ามาเพราะว่าเล่นคนเดียวน่าจะไม่มันอ่ะ เอาละครับเอ่อมันเกิดข้อพิพาทนิดหน่อย ผมเข้าตอนที่มันนับถอยหลังจนถึงเลขหนึ่งพอดี ก็เลยกันว่า ผมเล่นคนเดียวอีกแล้ว โอ้ย ก็คือเรียบร้อยฮะ เล่นคนเดียว ตึงๆ คืนที่หนึ่ง เซนเซน เอ่อ เอ้ยเฮ้ยไวไป ฉันต้องการที่จะช่วยเขา เอ่อในการบริหารร้านนะ ร้านเขายุ่งมากๆเลย ฉันต้องช่วยเขาหน่อยแล้ว อะไรเงี้ย ก็คือเซนเซนี่น่าจะเป็นพ่อเรานะฮะ น่าจะเป็นพ่อเรา แล้วเราต้องมาช่วยพ่อในการทำธุรกิจ ไป เอ่อ เช็คอิน ไปเลย อยู่ไหนวะ อยู่นั่นมั้ง Sinister Sushi นี่ไงเข้ามาแล้ว ดีครับ เออใช่หูฟังผมเสียนะ ผมเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อย ผมต้อง เปล่งเสียงหน่อยอะ ปกติใส่หูฟังแล้วมันต้องไม่ไม่ต้องเปล่งเสียงไงไงพ่อสวัสดีครับเซนเซ คนนิจิวะ เฮ้ยคนนิจิวะมาสมุดสวัสดีตอนเช้าไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยโอไฮโอดิ ไม่รู้ว่ะเออผมไม่รู้ผมตกญี่ปุ่นโทษที อ่า คุยกับเซนเซ อ่ายินดีต้อนรับนะ น้อย นายทำได้ดีมากเลยล่ะ อ่าจะอะไร ในค่ำคืนนี้นะ จะเป็นการเริ่มจุดเริ่มต้นของซูชิระดับโลก เราจะโชว์ให้คนได้รู้ It's not one แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่า อ่า โอเค อ่านไม่ทัน แปลไม่ทันด้วย อ๋อ ก็คือเขาให้ทำ ทำอาหารทำซูชิสักสักจานไหมเขา แหมมี jump scare อีกแล้วนะ แต่ไอ้ Midnight นั่นแล้วนะโมเทลนะ โอ้โหโฆษณาเก่งจริงๆเขาบอกให้ อ๋อให้เขาจะทำ เอ้ยเดี๋ยว รอลูกค้าเหรอเดี๋ยว ก็คือผมต้องรอลูกค้าใช่ปะ เขาบอกว่า wait for customer โอเคครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า คุยกับ อ่า คนแก่ old man อ๋อ คุยกับผู้ใหญ่ ยินดีต้อนรับสู่ร้านซูชิเล็กของเขาของเรานะครับ ต้องการให้ผมช่วยอะไรไหม เอา อืม แซลมอนก็ดีนะ อืม ไม่ต้องห่วง เอ่อ your total will be อ๋อ สองสองบาทฮะ ไม่ใช่ดิสองบาทอะไรสองดอลลาร์ป่ะ ไม่รู้ว่ะ เออ อันนี้ อันนี้ต้องทำอะไร อ๋อ คิดเงิน โอเคครับ ไปหยิบจานมาได้เลย หยิบจาน แล้วแล้วไงต่อ เพจอ๋อ วางข้างหน้าลูกค้า โอเคครับ แล้วก็ไปเอาชามมา เซครับ ช่วยผมหยิบเนื้อได้นะครับ ผมรู้ว่าท่านต้องการสอนผม แต่ อ๋อ ไปเอาข้าว โอ้ในห้องเก็บของ อืม oh my god ฉันลืมไปได้ไง โห เนี่ย หยิบข้าวมา แล้วก็เอาไปหุง ตึงหนึ่ง แล้วก็ไปวางบน เออวางต่อหน้าผู้ชาย อ่า คนนี้ นี่ดิสิ แล้วก็เอาแซลมอน โอเคครับ แซลมอน อ๋อ เหมือนเป็นแบบ ทำแบบทำต่อหน้าลูกค้าอะไรเงี้ยแบบเอาอาหารแล้วก็ ตกใจนึกว่าหนูตอนแรกอะ เออแซลมอนตัวเล็กจังวะ นึกว่าปลาทู โอ้ยขอบคุณมากเลยนะ สำหรับ อืม การบริการเนี่ยห้าดาวเลย ขอให้มีค่ำคืนที่ดีนะ ขอให้ enjoy กับอาหารครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว เฮ้ย แมว ฮะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ เสียงแมวไง มันน่าจะอยู่หลังร้านนะ อืม หลังร้านอ่ะ โอ้แล้วเสียงแมวทำไมมันใกล้จังวะ อยู่อย่างไกลเลย โอ้ อ่ะ ปีน มองไม่เห็นอ่ะ แมวเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะหิวนะ ไปเอาชามมา โอเค เอ้ย เอ๊ะ แล้วตอนแรกข้ามได้นี่หว่า มันต้องมีทางเข้าแน่เลย ทางเข้าทางออก อ๋อ เอ๊ะ อ๋อ โอเค รู้ละ เดินอ้อมอย่างไกลอะ เอาละ ตอนนี้ เอาแซลมอนให้น้องสัก หนึ่งตัว ไปเอาแซลมอนในฟีด ในช่องฟีดได้เลย อืม เออ โอเค เอามาจากตู้เย็น ตื้อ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  ตื้อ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  อันนี้คือวิ่งไงวะ โอ้ยวิ่งได้ด้วยว่ะ เอาแล้ว มีปุ่มวิ่งให้ด้วย หาแล้วล่ะเนี่ย อ่าแซลมอนให้แล้ว โอ้ย มองไม่เห็น อ่า ไปรอลูกค้าได้เลย รอลูกค้ารอลูกค้า อืม รอลูกค้า เออ ไม่คุ้นละ อันนี้คุณผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงผู้ชายวะ อ๋อ ผู้หญิง มันเขียนอยู่นี่หว่า Talk to ancient lady ยินดีต้อนรับสู่ Sinister Sushi นะครับ คุณต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมวันนี้ โอ้ สวัสดี เอ่อ เทกะ มากิ ฉันเชื่อเธอนะ ฉันเชื่อเธอนะ ขอฉันลองหน่อยสิ เอ้ย ทำมาให้ฉันหน่อยสิ ก็เทกะก็อยู่ที่สี่ดอลลาร์นะฮะ อ่า รับตังค์ เฮ้ย สี่ดอลลาร์ สี่บาทวะ สี่บาทดิ อ่า สี่บาท อ่า เรียก เรียกเป็นบาทแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเรียกเป็นบาทนะ เพราะงั้น เอ่อ สู้ๆครับ หยิบจานมา โอ้โทษทีนะครับลูกค้า ผมรีบ ผมรีบ เอาชามมา เอ้ย แต่เซนเซอยู่ข้างหลังเรานะ ค่อยยังชั่วหน่อย เอา อ๋อ เราไปข้าว ไปเอาข้าว ข้าวอยู่ในห้องเก็บของ อืม หุงข้าว แซ่บๆ เฮ้ย sorry มากี่เหรอ มากี่นะสาหร่ายปะ อ๋อ ไม่ใช่ ซูชิ วางไว้ข้างหน้าของหญิงสาวชาวเอเชีย โอ้ย ขอบคุณนะ เฮ้ย โอ้ย นี่เป็นที่ดีๆจริงๆ อะไรวะ เอ้าเมื่อกี้เขาพูดว่านะ โอ้ย ผมจามไปทีอ๋อเอ่อพนักงานเท่านั้น อะไร เช็คทีวีเกี่ยวกับข่าวเออทีวีเออ มีข่าวอะไร อ่าผู้คุณช็อกแล้วก็ตื่นมาเจอเกี่ยวกับ เอ่อ เออร้านกาแฟ โอเค The Crime คือ ผมจะจับแล้วอ้า อ๋อ มี การฆาตกรรมเกิดขึ้น แล้วก็โดนขโมยของ มันน่ากลัวมากๆครับ นี่ก็คือเรื่อง นี่คือข่าวทั้งหมดในค่ำคืนนี้ ขอบคุณครับ <laughs> ผมแปลออกแค่นี้แหละ ก็ดี โอ้ ฉันรู้จักที่นั่นดีเลย ที่นั่นมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองนะ อยู่แถวนี้ล่ะ รอลูกค้าจะจามวะ ลูกค้ามันจะมาแล้วลูกค้า เดี๋ยวลุง ลุงหน้าคุณคุณนะลุง ลุงหน้าเหมือนใครสักคนใน Midnight Motel เลย คุยกับ บิ๊กแมน เฮ้ย ฉันได้ยินว่าร้านซูชิที่เนี่ยดีมากเลยนะ อืม ฉันไม่รู้จะสั่งอะไรดีอ่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์คุณด้วย เมนูพิเศษของเรา ทามาโกะ โอ้ แน่นอน ฉันจะให้เธอลองนะ ลองเสนอมันมา ทั้งหมดก็ สี่บาทครับ เรียบร้อย ลูกค้าอยากลองชิมเมนูใหม่ของเรานะ เมนูเนื้อเนื้อแมวหลังร้าน ลุงโดนละ จริงๆท่านผู้ชมโดนหลอกแล้วจริงๆแมวหลังร้านมันไม่มีเว้ย ทุกคนไม่เห็นแมวใช่ไหมนั่นแหละ ผม เอาแมวมาทำซูชิละ หมูฮ่าฮ่าล้อเลยนะน้องยังอยู่น้องอยู่ น้องอยู่ดีมีสุขผมรักแมว รักหมาด้วย แต่รักหมามากกว่าไม่รักแมว แมวไม่น่ารัก แมวมันกัด ชอบหมา เฮ้ยทานแมวอย่าว่าผมนะ แต่ผมก็รักแมวอยู่นะ รักแมวรักแมว นี่ครับ เชิญกินเลย เชิญรับประทานครับ โอ้ยขอบคุณมากเลย แล้วทีเงี้ยสับช้า ทีไอ้ตะเกียแม่งซับอย่างไว แล้วเยอะจัดเลย มาช้าไปช้าเนาะอืม โอ้ เหมือนว่าคืนนี้มันจะจบลงแล้วนะ ก็คืองานของเรา จบแล้ว อันนี้อ่ะ เรียบร้อย คุยกับเซนเซ โคตรยาว <laughs> คุณกำลังหมายถึงอะไรเหรอเซนเซ คือเหรอครับอาจารย์ เออ ไปเอาไม้ถูมา โอ้โห หลายจุดจัดเลย ต้องทำความสะอาด โอเค ได้เลยเซนเซ เซนเซว่าไงผมทำงานนะ แปดที่เลยเหรอเซนเซเยอะไปปะ โอ้ย ถูถูไทยไทย ถูถูไทยไทยทำความสะอาดเจาะจริงเจาะเจาะจริงเจาะอะถูอะถูอะถูไปมาอะเจาะจริงเจาะเจาะจริงเจาะ ถูซ้ายอะถูขวาอะเจาะจริงเจาะจริงเจาะจริงเจาะอะถูไปมาถูหน้าถูหลังเจาะจริงเจาะจริงเจาะจริงเจาะชุบน้ำมาถูอีกทีเตะตึงเตะโอเคเสร็จละ เฮ้ยนั่นใครอยู่ตรงหน้าต่างไหนวะ bro ลูกค้าเหรอครับ ลูกค้าหน้าเหมือนโจ๊กเกอร์เลยมาก เอาจริงวะ อุ้ยตกใจ jump scare โอ้โหตกใจจัดเลยโอ้โอ้ โคตรตกใจ ฉันจะไม่คุยกับไอ้ ไอ้พ่อหนุ่มน่ากลัวเดี๋ยวไอ้นั่นเด็ดขาดเลยอ่ะ อ๋อคอสเพย์ นี่ถึงเวลาที่ฉันต้องกลับบ้านแล้ว กลับไปที่รถของคุณ รถอยู่ไหนวะ นู่น เพื่อนแล้วคือคือออกเวลาตอนเนี้ยนะ คือเดินเปลี่ยวๆตรงซอยเปลี่ยวๆอย่างเงี้ยนะ คนเดียวเนี่ยนะ คืนที่สอง นี่คือคืนแรกของผม ที่ทำงานอ่า เรียบร้อยครับภาษาอังกฤษผมตกจัดเลยวันเนี้ย ฉันรู้สึกได้ถึงอันตราย ฉันจะต้อง เอ่อ ลบความคิดนั้นออก แล้วก็ไปหาเซนเซ โอเค ฉันก็คือรู้สึกว่าเอาละละมันเริ่มแล้ว มันมันเริ่มแล้ว แต่ว่าเราต้องทำงานไง เพราะงั้นเราจะลบความคิดนั้นออก ผมตกใจหน้าเซนเซมากนะจริงปะ และอย่าลืม เอ้ยและจำไว้ นี่ไม่ใช่แกการบริการซูชิธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการเคารพ เอ่ออาหารของเรา อ๋อ แปลไม่ทัน แปลไม่ออก เช็คสต็อก โอ้โอ้โอ้เช็คสต็อก โอเค ได้เลยครับเซนเซ โอ้โอ้ ข้าวของเราหมดแล้วอ่ะ นั่นไม่ดีเลย นั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องไปคุย ต้องไปถามเซนเซแล้วเกี่ยวกับข้าวอ่ะ เซนเซครับ ดูเหมือนว่าข้าวของเราจะหมดนะ อ๋อไม่ต้องห่วง อะไรใช่ โกเฟสมีเอ่อทาทา ก็คือเซนเซสตาร์ทรัค อยู่ข้างนอกเหรอ อือหือยังแหลกเลย มัน spawn อะไรมาแน่เลยตรงเนี้ย truck เหรอมันคืออะไรวะ คือรถขนของอ่ะ เออใช่ หืม อะไร นี่เซนเซลืมน้ำมัน ของรถเหรอ เออ หมายความว่าไงน้ำมันหมดเหรอ น่าจะน้ำมันหมดแฮะ ไปถามเซนเซกันเลย ไปถามเซนเซหน่อยดีกว่า น้ำมันหายไปไหนหมด อ่าเซนเซครับ ดูเหมือนว่าคุณจะลืมเติมน้ำมันนะ ฮะมีทางอ่ะ ไม่งั้นนายก็ต้อง เดินเข้าไปที่ต้องเดินไปที่ร้านแล้วล่ะ เดินไปที่ร้าน อืม ร้านค้า เอ้ยเดี๋ยวดิเซนเซได้บอกว่าโอ้ยไม่ดีเลยว่ะ งั้นนายต้องไปนายต้องเดินไปที่ร้านแล้วล่ะ โอเคครับ งั้น อ่า ที่นี่มีข้าวไหม หาข้าวเนี่ยข้าวโหแล้วข้าวแต่ถุงเดียว เกือบละ เฮ้ย นี่ นายเจออะไรแปลกๆไหมเอ้ยไม่ ใช่โอ้ยแปลไม่ทันว่ะโทษทีผมขอโทษด้วย โอเค ราคาก็ประมาณสิบเจ็ดบาท ได้เลยครับ อ้าว จ่ายได้ด้วยเออเออ อ่ะจ่าย ขอบคุณที่ซื้อของ ของของเราในคืนนี้นะ ทำไมวะ ทำไมต้องมีจุดๆๆด้วย หมายความว่าไงวะ เออผมเจอผี ผมต้องวิ่ง วิ่งไปไหน ฟิวฮะ ฮะ อะไรวะ ไอพ่อหนุ่มคนนั้นมันหายไปแล้ว เออ งง อะไรวะ ผมไม่ทันได้กลัวเลย โอ้โห ลูกค้า ขนมชุดสูตรว่ะ โอ้โห หน้าพี่คุ้นอีกคนนั้นน่ะ คุยกับ สุภาพบุรุษ gentleman ว้าว ที่นี่กลิ่นหอมมากเลยนะ เชฟ ช่วยทำซูชิที่ดีที่สุดมาให้ผมหน่อย ยินดีต้อนรับนะครับ พวกเรามีซูชิที่ดีที่สุดอยู่แล้ว อืม โอเค เก็บตังค์ ไปเอาจานมา คือถือพร้อมกันไม่ได้ ทำไมถือพร้อมกันไม่ได้วะ เซ็งอ่ะ เลยถือพร้อมกันอ่ะ ฉันวิ่งไปวิ่งมาอย่างงี้โคตรเหนื่อยเลยวะ เป็นในชีวิตจริงนี่ไม่ไหววะ อ๋อ เอาข้าวอีกแหละ ลืมอีกแล้ว ต้องเล่นจนชินเลยมั้ง ชอบลืมข้าวตลอดเลย โอเคครับลูกค้า นี่คือข้าวของคุณครับ ไปเอามากิมา มากิก็น่าจะซูชิแหละ อืม นี่เลย นี่ครับคุณลูกค้า เชิญทาน นี่ครับ อืม disappoint ขอบคุณมาก ที่นี่เนี่ยเป็นที่ดีๆจริงๆ เดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่นะ ครับผม ลูกค้าเป็นคนดียังครับ ผมเรืออะไร คุยกับเซนเซได้เลย วางจัดลูกค้าไม่มาที อ่า เหมือนเขาจะอธิบายเกี่ยวกับว่า เราเหมือนจะได้เล่นข้าว คุยกับคุณปู่ ยินดีต้อนรับสู่รุ่นเอ่อร้านซูชิของเรานะครับ คืนนี้คุณต้องการอะไรไหมครับ อ่า ฉันอยากได้ทามาโกะนะ เออทามาโกะนิกิริอ่ะทามาโกะนิกิริของคุณราคาสามบาทฮะสามบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไก่ตื้อดือไปครับ จอน เอาจอน เอาชาม ชามใส่ข้าว ไม่ลืมรอบนี้ไม่ลืม ลืมนิดหน่อย ลืมแป๊บเดียว วางข้าว แล้วก็เอาไปเอามากิมา มากิมาวะจากเชนซอ นี่ครับ ทามาโกะนิกิริ โอ้นั่นดีมากๆเลยนะ ดูดีมากๆ ขอบคุณมากนะ เอ้ยขอบคุณมากนะ อืมลืมพากย์เสียงตัวที ครับลงเราเจอแล้วมาซื้อใหม่นะครับ ภารกิจต่อไปภารกิจอะไรครับ โอ้ ดูเหมือนว่างานของฉันจะจบลงแล้ว โอเคครับ ขอเอาครับ เฮ้ย อะไรวะ ฮะ โอ้ย ใครทำรถกู มันมันเสียงอะไรข้างนอกนั่นน่ะ โอ้ โย่ what the heck แล้วแล้วทำไม moonwalk กันวะ โน่นนั่นเสียงอะไรน่ะ เช็คหน่อย เฮ้ยหนุ่มนายอยากได้ข้าวฟรีไหม นายทำอะไรลงไปน่ะ อ่าเสียงของนายกำลังพูดโกหกกับนายนะ สามสิบวิ bro สามสิบวิสำหรับทำอะไรวะ Run back into sushi restaurant ได้เลย ได้ ฉันต้องโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง โอ้ เก้าหนึ่งหนึ่ง โทรศัพท์กูอยู่ไหน อยู่นู่นไง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อ่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเค วิ่งละ อ้าว เซนเซ่หายไปไหน เฮ้ย ฮะ โอ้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  เรียบร้อยฮะ โดนตัดไฟ ไอ้เหี้ยฮาละ นี่ไม่ดีเลย โอ้ย คุณพี่ ช่างซ่อมเนาะ กูต้องวิ่งไปหลังร้าน โอ้ย มองไม่เห็นเลยเลยเว้ย แล้วแล้วงี้จะจะซ่อมยังไงอะ โอ้ยเก่งยังเลย ซ่อนตัว ขับรถเตเตซ่อนอยู่ในห้องน้ำ ผมว่าซ่อนดีกว่า คุณถูกจับได้ โดยบุคคลปริศนา เอ้ย บุคคลน่ากลัว เอ่อ เขาไม่ได้ไว้ชีวิตคุณ โอ้ย แล้วคือแล้วคือ คือต้องขับรถใช่ปะ โอ้ย จบแล้ว แล้วคือต้องเล่นใหม่ เอาล่ะครับทุกคน วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ คือเกมมัน มัน มัน <laughs> ไม่ไหวว่ะ เอาจริงปะ คืออยากเล่นเกมผีที่มันสนุกกว่านี้นะ ก็ช่วยกันแนะนำมาหน่อยนะ ว่าอยากให้ผมเล่นแบบไหน มีแบบไหนหนุกๆก็แนะนำมาให้ผมได้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าผมหาแมปแมปผีไม่เก่ง ก็เอาไว้เจอกัน part หน้าครับ แล้วก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เกมนี้ก็แบบ สำหรับผมนะ มัน เหมือนครั้งที่แล้วผมได้พูดไปหรือเปล่า เกมนี้มันแบบว่ามันจืดอะ ไอเกมที่เราสร้างมามันจะจืดมากแบบจืดจืดอะไรอะแบบจืดเลย ผมก็อยากให้ผู้พัฒนานักเอ่อผู้พัฒนา ช่วย ทำเกมออกมาให้มันแบบดีกว่านี้หน่อยอะไม่ใช่ทำลวกๆแล้วก็ปล่อยวาง วางให้เล่นเลยอะไรเงี้ย มันมันไม่หนุกอะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าเออคลิปเนี้ยเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงเกมนี้ สนุกไหม หรือว่าเออมัน หรือว่ามีแมปอะไรอยากแนะนำให้ผมเล่น ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกัน บ๊ายบาย